โดมอะไรเอ่ย ชะอมก็เยอะมะละกอก็ออกดอกแล้วนะคะมะละกอของยิหวาค่ะ ออกดอกแล้ว ต้นนี้ยังไม่ออกกำลังเริ่ม ส่วนต้นนี้พ่อปลูกไว้ค่ะ พ่อยิหวาปลูกไว้ให้ยิหวานะคะ นี่ชะอมตะไคร้ก็มีนี่ต้นมะเหมี่ยวนะคะ ต้นมะเหมี่ยวของพ่อยิหวานี่ต้นชะอม นี่ต้นมะกอกของปู่ยายทำไร ยายทำไรอะ เก็บยอดฟักทองค่ะ นี่นะคะ ดอกฟักทองเอาดอกมันไปผัดไหมเอาปะ
เอาครับ
เออเอาทั้งอันนี้ต้นมังคุดของย่านะคะย่ายี่หว่าค่ะ นี่ ในโดมนี่มีอะไรเอ่ย ไปดูกันสิ เข้าไม่ได้แม้แต่มดก็เข้าไม่ได้ นี่ ต้นอะไรเอ่ย นี่ต้นฟักทองนะคะ ข้างบนคืออะไรเอ่ย เราจะทำเป็นคาเฟ่นะคะ <laughs> คาเฟ่หลังบ้าน นี่ ตึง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  นี่ แทนแทนพวงแรก ของปู่ยี่หวา นี่ เอาเบลอไปใหญ่เลย มันบ่โฟกัสละสู <laughs> เราพยายามจะให้มันโฟกัสนะคะแต่มันไม่โฟกัส องุ่นพวงแรก ยอดฟักทองงามๆ นู่นฟักทองอยู่ข้างนอกนะคะ นี่ก็ชะอมค่ะ ชะอม ชะอม